สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยมันเกิดอะไรขึ้นครับมีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจทุกวันเลยนะ มีเรื่องทุกวันจริงๆนะครับงานนี้ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ตำรวจไปยิงหนุ่มไรเดอร์ตาย เรื่องของเรื่องก็คือว่า ตำรวจคนนี้ชื่อว่าดาบแป๊ะนะ ดาบแป๊ะก็ไปทำภารกิจกับสายลับ สายลับก็คือพวกนิ้วน่ะ อยู่ที่สน.สุทธิสาร ไปทำภารกิจเสร็จปุ๊บก็ขับรถกันไปสองคนนี่แหละ ไอ้สายลับก็บอกว่าแวะไปหาลูกสาวหน่อย จะไปเอาโทรศัพท์ที่ลูกสาว ปรากฏว่า ก็ไปถึงบ้าน ลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับผัว คือเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละไปอยู่กันเป็นปีแล้วนะ ก็จะไปเอาโทรศัพท์ จอดรถเสร็จปุ๊บ ก็ไปเจอแม่ของหนุ่มไรเดอร์เนี่ย ก็บอกแม่ว่า จะมาเอาโทรศัพท์กับ ลูกสาวชื่อว่าแอน ลูกชาย แม่ก็เดินขึ้นไปตามลูกชายก็ชะโงกมาเห็น สายลับเนี่ย ก็เลยเอาขวดกระทิงแดงเฟี้ยงมา แล้วก็ลงมา เอามีดไล่ฟัน ไล่แทงเนี่ย แทงไอ้สายลับนี่ก็ วิ่งหนีไปที่รถ และหนุ่มไรเดอร์นี่ยังตามไปแทงกระจกอีก แล้วก็ดาบแป๊ะก็ตะโกน อันนี้เป็นคำให้การของแม่นะตะโกนว่า อย่าเข้ามานะอย่าอะไรเนี่ยมีปืนนะมีปืนนะอะไรเงี้ยส่วนไอ้หนุ่มไรเดอร์นั้นมันไม่ฟังเสียงมันก็แทงแทงแทง ดาบแป๊ะก็แง้มกระจกมาก็ยิงไปนัดเดียว แต่มันประชิดตัวเข้าคอ ตาย คาอกพ่อแม่เลยพ่อแม่มาพอดี เหมือนกันในหนังเนี่ย ถลาลงไปพ่อแม่ก็มารับไว้ก็ตายคาที่ไปเลย นัดเดียวเท่านั้นเองยิงเข้าคอ นะแล้วดาบแป๊ะก็รอ ไม่หนีไปไหน รอจนตำรวจมาก็มอบตัว ก็โดนจับไป ตอนนี้ก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ ตั้ง3ข้อหา ข้อหาก็คือพกพาอาวุธไปในที่ สาธารณะ นะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตั้งข้อหาฆ่าคนตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ3ข้อหาด้วยกัน แล้วก็ ผู้กำกับเขาก็ให้สัมภาษณ์ใช่ปะก็มีนักข่าวคนหนึ่งไม่รู้ช่องไหน มันบอกว่า ทำไมยังไม่เอาเรื่อง ยังตั้งข้อหาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยผู้กำกับเขาบอกว่าเฮ้ยมันถามอย่างนี้ได้ไงวะ คำตอบมันอยู่ที่ ตั้ง3ข้อหาไปแล้วอะไรทำนองนี้ นักข่าวไม่รู้สำนักไหนวะมันทำไมถามโง่ๆอย่างนั้นวะ เขาตั้งข้อหาไปแล้ว เขาจะถามแบบว่าเหมือนกับคนไม่เชื่อใจตำรวจอะไรแล้วปรากฏว่าแม่ก็มาให้การ ก็ให้การแบบเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วก็ยอมรับว่าลูกติดยาเสพติดด้วย แล้วก็ แอนเนี่ยก็อยู่กับลูกมาเป็นปีๆแล้วอยู่ปีเป็นนานแล้ว แล้วก็บอกว่า มีตำรวจโทรไปหา แค่เคลียร์จะรับผิดชอบงาน รับผิดชอบเงินให้ ว่าไม่เอาเรื่องดาบแปะ แล้ว เธอก็ยังก็ปฏิเสธไปแล้วก็มีระดับใหญ่กว่านั้นโทรมาอีก โอ้คราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับก็ต้องสืบสวนว่าใครโทรมาแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ตำรวจพวกนี้มันจะโทรไปทำไมมันจะไปเคลียร์ทำอะไรมันทำเพื่ออะไรวะ ฮะ ก็ไม่เข้าใจมันน่าจะให้คนอื่นไปเคลียร์หรือเปล่าวะ ให้คนธรรมดาเนี่ยแหละ เป็นญาติพี่น้องดาบแปะก็เข้าไปคุยแล้วก็แบบเดี๋ยวจะ ชดใช้เงินนะ จะกี่แสนกี่ล้านก็ว่ากันไปทำไมตำรวจต้องไปโทรไปเคลียร์เองมันทำไมมันโง่อย่างนี้วะถ้าเป็นเรื่องจริงนะ โง่จริงเพราะว่าโทรไปอะไรไปเขาก็ เอาเสียงมาได้อยู่ดีอ่ะมันก็จะซวยไปอีกเนี่ยตำรวจบางที บางเรื่องก็ไม่ค่อยฉลาดนะถ้าทำจริงนะ แล้วก็แม่ก็กลัวจะไม่ได้รับความยุติธรรม คือเรื่องอย่างนี้ที่ดูในเหตุการณ์แล้วมันมีคลิปด้วยนะ ก็เป็นการป้องกันตัวนะ แต่ก็ต้องไปสู้กันที่ศาลว่ามันเกินกว่าเหตุไหม ถ้าเกิดแบบแปะไม่ยิงสวน เกิดมัน แทงมาโดนดาบแปะดาบแปะต้องตาย ฟรีหรือเปล่า มันก็ต้องดูเหตุการณ์ก็ต้องดูว่าเรื่องจริงมัน เป็นอย่างไร นะครับผมก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไอ้นี่ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายได้นะ แต่ไอ้อย่างอื่นบางทีให้ความเป็นธรรมกับมันไม่ได้บางฝ่ายแม่งผิดเต็มประตูอย่างไอ้เยาวชนเนี่ย ไอ้เยาวชนที่รุมกระทืบ ป้าบัวผันน่ะ บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายใช่แล้วให้ความเป็นธรรมฝ่ายเดียวไอ้ฝ่ายกระทืบเขาไม่ต้องให้ความเป็นธรรมแม่งหรอกมันกระทืบเขาจริง กรณีนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับความเสียหายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกแล้วครับท่านจริงๆแล้วตำรวจมันมีหลายแสนคนนะ มันก็มีผิดพลาดกันไปบ้างเป็นข่าวไปก็เป็นส่วนน้อย เหมือนกับพระสงฆ์องค์เจ้าอ่ะก็มีพระสงฆ์เร็วๆก็ไม่มีกี่คนนะที่เป็นข่าวไม่กี่รูปเท่านั้นแหละครับแล้วส่วนใหญ่ก็มีเป็นหลายแสนองค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่ง ไปโจมตีตำรวจกันให้มากมายเหลือเกินนะครับผมเพราะตำรวจดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มีทุกอาชีพมันมีทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีแหละครับ นะแต่การเป็นคนเนี่ยมันก็ต้องมีคุณธรรมหรือเปล่าวะตำรวจก็ต้องมีคุณธรรมมากกว่าคนธรรมดาหรือเปล่าวะแต่กรณีนี้เราก็ดูเป็นกลางหน่อย นะเราก็มีคนโยงไปว่าเฮ้ยมันเป็นการหึงหวงกันหรือเปล่า เพราะไอ้สายสืบสายลับนี่คือพ่อเลี้ยงนะเว้ยไม่ใช่พ่อจริง แล้วก็ไอ้หนุ่มไรเดอร์แม่งหึงหวงหรือเปล่า รู้อะไรทำแม่งทำแม่งหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ ก็ต้องถามคนเดียวที่จะรู้จริงก็คือแอนเนี่ย แอน ลูก บุญธรรมลูกเลี้ยงของสายลับเนี่ยว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรแต่โอเค มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้นะจะหึงหวงไม่หึงหวงอะไรก็คุณก็ไม่ควรที่จะเอามีดมาไล่ฟันเขาอ่ะใช่ป่ะ เขามาอยู่ของเขาเฉยๆอ่ะ เขาไม่ได้บุกเข้าไปทำร้ายนะเว้ยคุณเอามีดไปไล่ฟันเขาแล้วเขาก็ตอบโต้อ่ะพอดีมันเสือกตายอ่ะถ้าเกิดยิงไปโดนขาไปโดนแขน ก็ยังพอทน ก็ว่ากันแสดงว่าดาบแปะนี่ยิงปืนแม่นนะ เป็นแม่น มากๆเลย ทีเดียวนะครับผม ตำรวจดีมีเยอะนะอย่างที่พิษณุโลกที่ผมรู้จักหลายต่อหลายคนนะ ก็ เป็นคนดีนะแล้วก็ค่อนข้างจะจนด้วยนะจริงจนเพราะเขาไม่ได้ไปรีดไถเขาไม่ได้ไปทำอะไรแล้วมันเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้รีดไถอะไรกันง่ายๆนะ เอาจริงๆมันไม่ง่ายมันก็มีคดีติปาถะใครเป็นร้อยเวรเนี่ยลองไปดูดิ คุณลองไปนั่งดูที่สถานีตำรวจสักวันหนึ่งอ่ะ1 วัน 1 คืนน่ะดูที่ร้อยเวรเขาทำอะไรบ้าง งานมันกดเยอะเดี๋ยวรถชนเนี่ยต้องออกไปแล้วเดี๋ยวมาแจ้งหมิ่นประมาทเดี๋ยวมาแจ้งโดนโกง ออนไลน์เดี๋ยวมาแจ้งนู่นแจ้งนี่ก็ต้องทำพิมพ์ทำสำเนาแต่ดีมันดีหน่อยมันเป็นคอมพิวเตอร์สมัยก่อนต้องมาต๊อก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 เป็นพิมพ์ดีดนะ แล้วต้องมาเวลาผิดก็ต้องเอาลิควิดลบอะไรเดี๋ยวนี้มันดีหน่อยมันเป็นคอมพิวเตอร์ แต่ก็โอ้โหงานเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีคดีไอ้พวกหมิ่นประมาทเนี่ยผมว่า ขอร้องเถอะพวกสสทั้งหลายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสสพรรคก้าวไกลสสพรรคเพื่อไทย แก้กฎหมายฉบับนี้เถอะไอ้กฎหมายหมิ่นประมาทอ่ะไอ้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์อ่ะ แก้หน่อยเหอะคือมันเรื่องมันรกลงรกศาลเอะอะก็ เดี๋ยวหมายศาลเอะอะก็เดี๋ยวหมายศาลหมายศาลหมายศาลไปทำผิดอะไรวะก็แค่พูดจาด่าเดออะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเองก็หมายศาลหมายศาลหมายศาลอ่ะ โอ้ยมันก็แก้ไปเหอะเชื่อดิ นะ มันไม่มีประโยชน์หรอกแล้วตำรวจเขาก็งานเขาเยอะอยู่แล้ว และนี่นอกจากจะมาทำคดีเรื่องพวกนี้อีกตอนนี้ยังต้องไปเฝ้าโรงเรียนอีก นะเพราะว่าครูเวรไม่มีแล้ว ตำรวจต้องไปเฝ้าโรงเรียนอีกก็บ่นกันจังเลย <laughs> บ่นต้องไปปกติก็แย่อยู่แล้ว นะ โอเค นะ ยังไงก็ ฝากผบ.ตร. คนใหม่คนนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะจะเกษียณอยู่แล้ว คนใหม่ก็ไม่รู้ว่าใครให้มาช่วย จัดการทำให้ตำรวจเรียกศักดิ์ศรีคืนตำรวจมาคือถ้าไม่ต้องวิ่งเต้นไม่ต้องมีตั๋วช้างไม่ต้องมีอะไรหรอกครับ ให้มันเป็นตามกฎกติกา นะแบบทหารเขาก็ไม่มีตั๋วช้างนะเว้ยเป็นกฎตามกฎกติกามันก็จะทำให้ คนดีๆ คนมีฝีมือไม่ใช่คนดีๆคนดีก็ดีทุกคนแหละคนมีฝีมือได้ขึ้นไปในตำแหน่งใหญ่ๆบ้าง นะ แล้วอะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ เอางบประมาณให้ตำรวจแม่งเยอะๆหน่อยเงินดงเงินเดือนให้แม่งเยอะๆหน่อยคิดกันหน่อยสิ คิดคิดคิดกันหน่อยทำไงให้เงินเดือนเยอะให้เงินเดือนเท่าอัยการให้เงินเดือนเท่าผู้พิพากษา คิดกันหน่อย นะ ลองคิดดูนะพวกสสทั้งหลาย นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็มาดูซิว่าดาบแป๊ะ จะต้อง มีวิบากกรรมบาปกรรมยังไงบ้างแกก็คงจะไม่มีความสุขหรอกครับที่ไปยิงคนตายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของแกเลย ตกกระไดพลอยโจรไปซะอย่างนั้นนะ มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ผมตั้งใจเขียนเต็มที่เลย เป็นเรื่องราวที่ ดีมากๆอยู่ในนี้ครับ มีองค์เทพเจ้าองค์ดังๆมีคาถาบูชา มีเครื่องสักการะ มีการบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีมีการขอขมาที่ถูกวิธีอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับแล้วท่านสามารถพลิกชีวิตได้ จริงๆนะครับผม ติดต่อมาได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยได้แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ลืมบอกราคา290 บาทนะ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับ มีพระนางพญาสยามนะครับพระองค์นี้เหมาะสำหรับไปอยู่บนคอ หรืออยู่ บนหิ้ง ของ นางพญา ใครที่รู้ตัวว่าเป็นนางพญาควรจะ เช่าพระนางพญาสยาม ไป บูชาครับ ปลุกเสก3 วาระครับวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปราคา290 บาทนะเงินเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดเช่นเดียวกันนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับไปดูโฆษณาท้ายคลิปแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน อย่างดาบแป๊ะมา เมื่อวานยังอยู่สุขสบายวันนี้แม่งต้องไปนอนในคุก ไม่รู้จะโดนไล่ออกไม่รู้จะติดคุกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับ ยังมีลมหายใจอยู่ทำความดีไว้ให้เยอะๆไว้ให้มากๆนะ แล้ว ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าทำดี ก็ต้องได้ดี ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้